สวัสดีครับ อาร์จะ flex training studio dot com นะ ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับผมคอเลสเตอรอลการสร้างกล้ามและยาลดไขมันอ่าทีนี้ <coughs> บางทีเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยมันค่อนข้างใกล้ตัวนะสำหรับในสายสุขภาพ แล้วก็คนที่มี การใช้สารกระตุ้นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อก็จะมีเรื่องของค่า แอล ดี แอล เข้ามาเป็นส่วนประกอบว่าเอ้ยทำไมเราต้องระวังในจุดนี้อ่า แล้วก็เราจะแก้ไขมันยังไง เราจะลดยังไง ทีเนี้ยในคลิปนี้เนี่ยก็จะ <coughs> ค่อนข้างละเอียดนึงไม่ไม่สิไม่ค่อนข้างละเอียดเลย ก็จะแบ่งเป็นสอง part นะครับ <coughs> part หนึ่งก็จะของคนทั่วไปที่แบบเอออยากรู้ที่มาที่ไปของคอเลสเตอรอลนั่นนี่นู่น อีก part หนึ่งก็จะเป็นเชิงลึกก็จะอยู่ใน Only Fan นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลกับการสร้างกล้ามมาสัมพันธ์กันยังไง แล้วก็ ปริมาณที่สูงของ แอล ดี แอล เราจะใช้ยาลดไขมันอะไรได้บ้าง เรามีข้อบ่งชี้อะไร <coughs> แล้วก็มีการเปรียบเทียบอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีอันตรายอะไรบ้างนะครับ ก็ <coughs> สำหรับสาย geek นะครับ พวกสายเนิร์ดสาย geek อ่ะอยากที่จะรู้ลึกก็เข้าไปที่ Only Fan ได้นะครับ หรือว่าคนที่เป็นเทรนเนอร์หรือว่าเป็นนักกีฬาก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราอาจจะต้องเข้าใจที่มาของคอเลสเตอรอลก่อนนะครับ ที่มาของคอเลสเตอรอลเนี่ยมันมาทั้งจากการที่เรากินอาหารเข้าไป แล้วก็จากที่ร่างกายสังเคราะห์เองอ่ะถ้าจากที่เรากินเข้าไปเนี่ยสมมติว่าเรากินอาหาร ตัวการ์ตูนน่ารักไหมกินอาหารเข้าไป <coughs> นะครับ มันก็จะในร่างกายของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการ contain พลังงาน ก็จะมีทั้งในตับในกล้ามเนื้อแล้วก็ในเลือดของเรา ทีนี้เมื่อใดก็ตามที่เรารับพลังงานมาเกินนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับเราเทน้ำจากแท้งใส่เข้าไปในถัง เมื่อปริมาณของพลังงานอ่ะมันมากเกินไป แท้งรับไม่ไหว เอ้ย ถังน้ำรับไม่ไหว มันก็ล้นออกไอ้ที่ล้นออกก็คือไขมัน ในส่วนของไขมันตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นคอเลสเตอรอล อ่ะกับอีกอันนึงเนี่ยคือคอเลสเตอรอลที่มาจาก ร่างกายสังเคราะห์เอง เชื่อว่าจริงๆแล้วร่างกายสังเคราะห์หรือผลิตคอเลสเตอรอล อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าที่เรากินแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่ได้เยอะ มันมันแปลได้ว่าไอ้ที่คนที่บอกว่าเอ้ยกินไข่แดงเยอะเป็นคอเลสเตอรอลนะอันตรายนะกินปลาหมึกเยอะไม่ดีนะคอเลสเตอรอลอันตรายนะ มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องสักทีเดียวละ อาจจะไม่ได้ถูกต้องสักทีเดียวละแล้วทำไม ร่างกายถึงสังเคราะห์เองล่ะ มันมีที่มาที่ไปยังไง โอเค เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าที่ของคอเลสเตอรอลเนี่ย <coughs> มันมันมันมีหน้าที่ที่เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ นี่คอเลสเตอรอลเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง ก็เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะอันที่หนึ่ง สองเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการสังเคราะห์ ฮอร์โมน ไม่ว่าจะฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนความสุขต่างๆนู่นนี่นั่น ฮอร์โมนความสุขก็ซัดไปสี่ตัวละ ออกซิโทซิน เซโรโทนิน โดปามีน เอนโดรฟิน โอ้เยอะ ฉะนั้นเนี่ย คนที่ขาดคอเลสเตอรอลเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออเรา อาจจะมีภาวะที่เป็นแบบซึมเศร้าได้ หรือว่า ไม่แข็งแรงนู่นนี่นั่น ฉะนั้น ฉะนั้น คอเลสเตอรอลจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์อ้าวแล้วทำไม ทำไม มีประโยชน์แล้วทำไมคนที่คอเลสเตอรอลสูงถึงอันตรายก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่คอเลสเตอรอลสูงแล้วเป็นอันตรายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยหรือกลุ่มที่น้ำหนักตัวเกินมาตรฐานใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยโอเคกินไม่ค่อยดีไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัวไม่มีกิจกรรมอะไรสักเท่าไหร่ อ่าทีนี้ในกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็จะมีค่าคอเลสเตอรอลที่สูง อ่าแล้วก็มีค่าไขมันในเลือดที่สูงหรือว่าเป็นค่าไตรกลีเซอไรด์สูง แต่ค่า แอล ดี แอล อ่ะก็จะสูงลิ่วเลยและ เอช ดี แอล ก็จะต่ำอันนี้ก็คือในกลุ่มของคนที่ไม่ได้แข็งแรงตัวเองไม่ได้แข็งแรงไม่ได้ค่อยได้ดูแลตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายสังเคราะห์คอเลสเตอรอลเนี่ย เพราะว่ามัน มันต้องการที่จะ เป็นวัตถุดิบเพื่อให้เจ้าของร่างเอาไปใช้เพื่อทำให้เจ้าของร่างแข็งแรงขึ้นอย่างที่บอกว่าฮอร์โมนต่างๆมันถูกผลิตโดย base มาจากคอเลสเตอรอล เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ไขมันจริงๆอ่ะมันมีอยู่หลาย หลายฟอร์มของอะตอมนะครับ มันจะมีทั้งรูปแบบฟอร์มที่มันเป็นเส้นมีฟอร์มเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยอ่า ทีนี้ในส่วนของคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นฟอร์มที่เป็นวงมันจะเรียกว่า ซี หก เอช ไฟว์ ring อ๋อ ซี ซิก เอช ไฟว์ ring sorry <laughs> อ่าแต่เอาเป็นว่าให้รู้ผ่านๆซึ่งไอ้ ซี หก เอช ห้า ring อันเนี้ยมันจะเป็นส่วนของกลุ่มสเตียรอยด์นั่นจึงแปลได้ว่าในในเคสที่ใช้สารกระตุ้นผู้ที่ใช้สารกระตุ้นโดยส่วนใหญ่เวลาซื้อยาจากพ่อค้ายาเนี่ย มันมักจะ ยาสเตียรอยด์ส่วนใหญ่นะมักจะมี base ที่เป็นน้ำมันซะส่วนใหญ่ นั่นนะ <laughs> เป็นที่มาโอเค ทีนี้ อ่ะเรารู้แล้วว่าสำหรับผู้ป่วยอะคอเลสเตอรอลสูง แอล ดี แอล สูงอ่ะมันไม่ดี แต่ว่ามันก็จะมีในเคสของคนที่ สุขภาพดีดูแลตัวเองออกกำลังกายบ่อยมีกิจกรรมเยอะคุมอาหารดี คอเลสเตอรอลก็สูงและ แอล ดี แอล ก็สูงเช่นเดียวกัน เออ คือ ต้องบอกแบบนี้ คอเลสเตอรอลเนี่ยมันประกอบด้วย เอช ดี แอล และ แอล ดี แอล มารวมกัน เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล อ่ะมันต่างกันยังไงจริงๆแล้วมันมันค่อนข้างคล้ายกันแต่มันจะต่างกันตรงที่ H คือ high L คือ low D คืออะไร D คือ density หรือความหนาแน่นส่วน L เนี่ยมันมาจากอ่า lipo ซึ่งย่อมาจาก lipid ก็คือตัวไขมัน แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> เวลารวมๆกันอ่ะมันจะเป็นตัว high density lipoprotein และ low density lipoprotein แปลได้ว่ามันคือส่วนประกอบของเซลล์ไขมันที่มีสารอาหารอยู่มากหรือน้อยคำว่าโปรตีนเนี่ยไม่ได้แปลว่าโปรตีนเพียวๆนะหมายถึงแบบ สารอาหารละกันโอเค นั่นแหละฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มคนที่ดูแลตัวเองเขาก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องมี activity ต่างๆ ฉะนั้นในการ transport สารอาหารมันมันจะค่อนข้างสูงกว่าคนที่ไม่มี activity แล้วเลือกอาหารที่ดี ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้การ transport สารอาหารในเซลล์อ่ะ มันเกิดขึ้นได้มาก เปรียบเสมือนกับเคอรี่ยิ่งส่งออกไปเยอะ ในส่วนของสัมภาระของเขาก็น้อยลง นั่นจึงแปลได้ว่าการ transport สารอาหารของคนกลุ่มที่ดูแลตัวเองเนี่ยปริมาณของ เอช ดี แอล ของเขาอ่ะหรือกลุ่มไขมันดีก็น้อยลง จนเหลือ แอล ดี แอล มากขึ้นนั่นเอง อ่ะ ทีเนี้ย ถ้าเราอยากที่จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะเราจะทำยังไง เราก็พยายามเลือกเอ่อไขมันอิ่มตัวให้น้อยลงมาหน่อย เออแล้วเราจะดูยังไงอ่ะทีนี้ก่อนที่จะสอนในเรื่องของการดูไขมันอิ่มตัวเนี่ยดูยังไงเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวมันต่างกันยังไงบ้างแล้วมันไปเป็นคอเลสเตอรอล เป็น แอล ดี แอล เอช ดี แอล อะไรยังไงอ่ะ เอ่อเดี๋ยวจะขึ้นภาพ อะตอมโมเลกุลของตัว ไขมันให้ดูนะครับอันนึงจะเป็นไขมันอิ่มตัวกับอันนึงจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัว พอดูรูปก็จะแบบโหพี่อาร์มึงเอาอะไรมาให้กูดูวะถูกไหมมันจะรู้สึกว่ายากแต่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นโอเค ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ากลุ่มไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มไขมันที่ มีอะตอมโมเลกุลอะ มีอะตอมทุกอันเลยแล้วก็จะมันจะมีขาเห็นไหมตัวขามันจะเชื่อมต่อกับลูกอะตอมตัวกลมๆอะหมด ทุกขา มันอิ่มตัว แต่ว่าเมื่อเมื่อดูไขกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวมันจะมีขาบางอันที่เว้นว่างอยู่ เห็นไหมมันจะเป็นขาบางอันที่ที่เว้นว่างอยู่มันแปลได้ว่าไอ้ตัวที่เป็นไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันมีอะตอมไปจับทุกขาแล้วมันอิ่มแล้วมันรับอะไรเพิ่มอีกไม่ได้ ประมาณนี้นะอ่ะให้เข้าใจง่ายๆจะพยายามอธิบายวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่าย กับอีกอันนึงเนี่ยที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยคือกลุ่มไขมันที่มันยังมีแขนขาเว้นว่างเพื่อที่จะมีการฟอร์มอะตอมโมเลกุลให้เป็นสารอาหารอื่นให้เราได้ใช้งาน ฉะนั้นเนี่ยการรับในกลุ่มไขมันอิ่มตัวมากๆมัน เอ่อมันจึงทำให้เราอ่ะมีค่าของ แอล ดี แอล ได้สูง มีค่าของ แอล ดี แอล ได้สูง เพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปมันไม่ได้แปลว่าเรารับไขมันแย่ๆเข้าไปในทันทีนะ อืมเวลาเรากินอาหารนะเราจะ <coughs> จะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันเป็นมันเป็นฟอร์มไขมันที่ที่เป็นก้อนใหญ่ แล้วร่างกายอ่ะจำเป็นที่ต้องย่อยมันก่อน มันจะย่อยตัวไขมันก้อนใหญ่ๆเนี่ยเป็นฟอสโฟไลปิดก็คือเป็นโมเลกุลที่เล็กลงไป เพื่อให้ดูดซึมผ่านผนังลำไส้แล้วก็ไปฟอร์มตัวกันที่หลอดเลือด อืมทีนี้ การฟอร์มตัวของหลอดเลือดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า อ่ะกลุ่มอาหารที่เรากินเนี่ยเป็นกลุ่มประเภทไหน ถ้าเรากินในกลุ่มของไขมันอิ่มตัวซะเยอะเนี่ยจำได้ไหมไขมันอิ่มตัวมันฟอร์มมันฟอร์มกันหมดแล้วอ่ะมันไม่ค่อยจับกับอย่างอื่นแล้วอ่ะมันมัน มันจับกับขาอะตอมหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีค่า สารอาหารอยู่ในนั้นอ่ะไม่ได้เยอะเวลาเรากินไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่มากอ่ะมันจะกลายเป็น แอล ดี แอล ซะมากกว่า แต่ถ้าเรากินในส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ย ซึ่งจริงมันมีทั้งเชิงเดี่ยวเชิงซ้อนนะขอขอยกไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับถ้าเรากินในส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวมันก็จะมีขาเว้นว่างเพื่อที่จะให้ไปจับกับสารอาหารอื่นเพื่อที่จะทำนุบำรุงให้กับร่างกายของเราได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้น จากการ transport สารอาหารนั่นเอง อ่าฉะนั้นเวลาที่เรากินอะไรเราก็อาจจะดูที่ nutrition ว่าเอออันเนี้ยมันมีไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่มากเกินไปไหมหรือจะมีไขมันไม่อิ่มตัวที่มากกว่าหรือเปล่าพยายามเลือก ไขมันที่ไม่อิ่มตัวละกันนะครับโอเคแต่อย่าลืมอย่าลืมว่าต่อให้คุณกินไขมัน ที่ดีมากเท่าไหร่แต่ถ้าพลังงานเกินสุดท้ายมันก็ล้นออกเป็นไขมันอยู่ดีล้นออกเป็นไขมันแบบที่มันไม่ดีอยู่ดี นะครับโอเค ทีนี้เรารู้ละ ว่า <coughs> การมีไขมันเนี่ย ที่เป็น แอล ดี แอล อ่ะที่เขาบอกว่าเป็นไขมันไม่ดีเนี่ยมีอยู่เยอะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสุขภาพไม่ดีเสมอไปอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ คือถ้าไขมัน แอล ดี แอล อ่ะหรือไขมันไม่ดีมีอยู่เยอะ แล้วคอเลสเตอรอลสูงแต่แค่แต่ค่าไตรกลีเซอไรด์เราต่ำ อันเนี้ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพได้ค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ แอล ดี แอล สูงคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์สูงอันเนี้ยไม่ดีเลย ไม่ดีละอันนี้คือไขมันในเลือดสูงแล้วอันนี้อันตราย นะครับโอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่า <coughs> สาเหตุที่ทำไมร่างกายถึงผลิตคอเลสเตอรอล ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนัยยะสำคัญ ประมาณนี้แหละอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยแล้วมันสังเคราะห์ยังไงมันมีอะไรเป็นตัวเป็นตัว สารประกอบหรือว่าเป็นตัว เป็นสารตั้งต้นบ้างนะครับ โอเค ตับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดย โดยเอนไซม์ เอช เอ็ม จี โค เอ reductase หนึ่งพูดอะไรของมึง เอช เอ็ม จี coenzyme reductase มันย่อมาจากตัว ไฮดรอกซี ถ้าจะไม่ผิดนะ hydroxy methyl glutathionyl coenzyme reductase ชื่อยาวขออีกที เอช เอ็ม จี โค เอ reductase hydroxy methyl glutathionyl coenzyme A reductase ยาวมากกูเหนื่อยเลย เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ให้ได้มาซึ่งสเตอรอลและสเตอรอลก็จะไปสังเคราะห์ให้ได้มาซึ่งคอเลสเตอรอลอีกทีหนึ่งกับอีกอันนึงเนี่ยมันคือตัว acetyl coenzyme A มันได้มาจากการปั่นพลังงานจากแป้งและน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้มาซึ่งตัวนี้แหละ acetyl coenzyme A แล้วมันก็จะไปเป็นคอเลสเตอรอลอีกทีฉะนั้นเนี่ย มันมันจึงแปลได้ว่าเรากินเกิน มันก็อ้วน เรากินเอ่อเรากินไม่ได้เกิน แต่ว่าเรามีการสังเคราะห์ สารอาหารที่ดี คุมอาหารดี ตับก็ผลิตออกมาเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกัน มันสองทางอย่างที่บอกอ่ะทีนี้ เอ่อ มันก็จะมีคำถามอีกเว้ยว่า เฮ้ย แล้ว ถ้าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย แอล ดี แอล สูงหลอดเลือดอุดตันอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าในกลุ่มคนที่เอากลุ่มคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองนะอ่ากลุ่มคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ออกกำลังกายมีไม่มี activity อะไรนะ คือคนกลุ่มนี้ก็จะรับในส่วนของพวกไขมันถอดซ้ำถอดซากไขมันที่คุณภาพไม่ดี มันทำให้มีค่า แอล ดี แอล ที่สูง ซึ่งไขมันกลุ่มประเภทที่ไม่ดีเนี่ย มันจะไปเพิ่มปริมาณของ free radical หรือว่าปริมาณของ อนุมูลอิสระที่มา เพราะว่าถ้าปริมาณของ free radical หรือว่า อนุมูลอิสระเยอะเนี่ย มันจะทำให้เกิด แอล ดี แอล อ่ะเป็นภาวะเป็นพิษ เออ มันถึงได้มีกลไกในการจัดการ ไอตัวกลไกในการจัดการเนี่ย มันคืออะไรที่เข้ามาช่วยนะ มันก็คือตัว เซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่า macrophage macrophage เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการ กลืนกินกัดกินอ่ะ อุ้ยสมมุติว่าไอ้ไอ้ ไอ้นี่คือ macrophage ก็จะกินกลืนกินในส่วนของ แอล ดี แอล ที่มัน ที่มันอุดมไปด้วยอนุมูลอิสระ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ด้วยความที่คนที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยคุมอาหารนะนะเขาก็จะมี พฤติกรรมเดิมๆซ้ำซาก ซึ่งก็จะกินอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ย macrophage เนี่ยแน่นอนว่ามันมันมี ratio ของมัน หรือหรือว่ามันมีมันมีจุดอิ่มตัวของมันว่าเฮ้ยถ้ามากกว่านี้กูไม่ไหวแล้ว เมื่อไม่ไหว macrophage เนี่ย มันไม่สามารถที่จะกลืนกลืนกินในส่วนของ แอล ดี แอล ที่เป็น free radical ได้ต่อ มันก็จะถูกพัก มันก็จะถูกพัก เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะวิ่งในเลือดต่อได้ มันก็จะถูกพัก แล้วเมื่อมันถูกพัก มันจะถูกไปกองกัน เมื่อ macrophage ถึงจุดอิ่มตัว มันจะกลายเป็น plaque plaque คืออะไร plaque คือตะกรัน ตะกรัน เมื่อมันเป็น plaque มีการสะสมในปริมาณที่มากเกิน ratio มันจะทำให้ตะกรันตรงนี้ เกิดการอุดตันในหลอดเลือดนั่นเอง นี่แหละเป็นที่มา นี่แหละเป็นที่มา ฉะนั้นเนี่ย เฮ้ย ไอคนที่ไม่ดูแลตัวเองก็ต้องดูแลตัวเองละ ไอคนที่ดูแลตัวเองดีก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไอเราอะ แอล ดี แอล สูงอะ สุขภาพดีไปตรวจเลือดมาสุขภาพดี แต่ แอล ดี แอล สูงเราเสี่ยงไหมก็ต้องบอกว่าถ้าไตรกลีเซอไรด์คุณไม่สูงไม่เสี่ยง เพราะว่าคนที่ดูแลตัวเองคุมอาหารดี มี activity เยอะ ค่าอนุมูลอิสระคุณจะไม่ได้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยการมันจะไม่เกิดการกลืนกินของ macrophage จนมันล้น ratio ฉะนั้นคนดูแลตัวเองไม่ต้องห่วง แต่แค่รู้ไว้ก็โอเคอ่ะทีนี้ เริ่มมาเริ่มมาลึกขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เริ่มมาลึกขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย ปริมาณของ แอล ดี แอล อ่ะ จริงๆมันไม่ดีเลย ถ้าสูงมากๆแล้วไม่ดูแลตัวเองใช่ ในกลุ่มคนที่พยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้อแน่นอนว่ามันจะต้องมีการกินที่มากขึ้น คือเราไม่สามารถที่จะสร้างคอนโดหรูด้วยเงิน ในการ สร้างหอพักนักศึกษานึกออกใช่ไหมฉะนั้นบางทีการที่เราพยายามที่จะ พยายามที่จะ bulking หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อ บางทีเรากินเกินจนมากเกินไป กินเพลินกินเกิน กินหลุดจนมากเกินไป มันทำให้เกิด ค่าของไขมันที่สูงขึ้น หรือบางทีมีการใช้ยา เอาง่ายๆนะยาเกือบทุกตัวที่เป็นกลุ่มสเตียรอยด์เพิ่ม แอล ดี แอล ได้หมด เพิ่ม แอล ดี แอล ได้หมด ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ใส่ตัวสารกระตุ้นแล้วไม่ได้มีการคุมอาหารที่ดีไม่ได้ไม่ได้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในเชิงสุขภาพ มันจะส่งผลต่ออะไรได้บ้างหนึ่งก็คือหลอดเลือดอุดตันแหละอันหนึ่งสองเนี่ยความดันสูงสามเนี่ย จะนอนหลับได้ยาก สี่กรน กรนเลย กรนหนักเลยมีมีอยู่ตอนนึงเหมือนกันที่แบบ พี่แบบว่าทำงานหนักเครียดแล้วก็กินแล้วก็ปล่อยตัว โอ้โหกรนหนักเมียถีบทุกคืนบอกเฮ้ยมึงไปกรนไกลๆมึงไปนอนที่อื่นไปจริง เออแล้วก็จะเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายมากความดันสูงทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหว อันนี้คือ แอล ดี แอล ที่สูงมากเกินไป ฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของคนที่ใช้สารกระตุ้นเนี่ยก็ควรที่จะมีการคุม แอล ดี แอล คุม แอล ดี แอล ทีเนี้ย มันก็มีตัวช่วยในการที่จะเราเราจะคุมในส่วนของไขมันตรงเนี้ย ได้ และยาตัวนั้นก็คือ